สวัสดีค่ะ กินมาม่า อาหารง่ายๆ มาม่ารสต้มยำใส่ไข่ แล้วก็ใส่ผักที่มี จะกินแล้วจะหิว เมื่อวานกินข้าวไปนิดหนึ่งนี่กำลังร้อนๆใส่ไข่แล้วก็ใส่น้ำจิ้มอะไรนะสุกี้ อ่า สดร้อนๆอร่อยวันนี้ตั้งกล้องใกล้ไปหน่อย ขยับไปนิดนึงอืมของมันของแม่นะก็เต็มโต๊ะไปหมดขยับหน่อยยังแบบขยับนิดนะคะ มันใกล้ไปอร่อยอร่อยร้อนร้อนผัก ผักก็ไม่มีกินละวันนี้จะไปซื้อผักชีซื้อผักชีร้านแขกเมื่อวานใช้คุณสามีซื้อขนมปังร้านแขกอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอากล้องลื่นกล้องลื่นขอโทษด้วยนะคะมันลื่นมันลื่นมันลื่นแป๊บหนึ่งขอโทษนะคะซื้อร้านแขกขนมปังเนี่ยอร่อยนิ่มกินกับกาแฟกินไปแล้วสองอันเมื่อเช้านี้แต่ก็ยังหิวเพราะว่าตื่นมาเจ็ดโมงก็กินไปนี่มันก็จะสิบเอ็ดโมงแล้วนะเดี๋ยวนี้หิวข้าวไวอือหืออร่อยร้อนว่านแวะไปหาเพื่อนรออยู่บ้านเพื่อนก็เลยไปเก็บพามันพาไปเดินเล่นอยากไปเดินเล่นกันมีคลิปให้ดูอ่ะบอกนี่ไงดงผักเสี้ยนอืมนี่แหละผักเสี้ยนก็เลยช่วยมันเก็บไม่นะกินไม่เป็นแต่มันก็บอกว่าอร่อยเดี๋ยวจะลองกินด้วยอร่อยป่ะแต่มันมีขนๆเหมือนผักเสี้ยนบ้านเราอะ ผักเสี้ยนไทยกับผักเสี้ยนฝรั่งไม่เหมือนกัน แต่กลิ่นมันหอมมากเมื่อวานเก็บ อ่ะร้อน อืม มันจะพอง อืม เดี๋ยววันนี้จะเข้าเมืองไปซื้อของ ให้ย่า ให้แม่สามี อร่อยมันเข้มข้น มีไข่ลองทำกินดูนะ อร่อย ดัดแปลงเอา แม่นาใส่หมดอะเครื่องปรุงของมาม่า แล้วก็เพิ่มเติมก็คือน้ำ น้ำจิ้มสุกี้ ใส่ไข่ เข้มข้น กินง่ายๆ คอนเซ็ปต์คอนเทนต์แม่นาก็บอกไว้ว่า กินอยู่แบบพอเพียง <laughs> คนเดียวกินอยู่แบบพอเพียง มาอยู่เมืองนอกก็อยู่คนเดียว ไม่มีญาติพี่น้องมีแต่ลูกคนนึง มีแต่เพื่อนร่วมโลก เพื่อนก็มีไม่กี่คน แม่นาเป็นคนไม่มีเพื่อนเยอะอยู่แล้วตั้งแต่สมัยอยู่เมืองไทยอะ ไม่ค่อยได้คบใครนะ ขนาดตอนเด็กๆเรียนหนังสือยังมีเพื่อนอยู่คนเดียวเลย ที่คบกัน ไม่มีเพื่อนเยอะ ไม่กล้าคบใครบ้านตัวเองจน ไปเอาใส่เด็กๆไปเอาใส่ข้าววัดกิน ตอนเที่ยงวิ่งไปหาหลวงตา ขอข้าวขอขนม บ้านอยู่ข้างวัด ก่อนจะมาโรงเรียน ก็ต้องผ่านวัดก่อน ก่อนจะกลับบ้าน ก็ต้องผ่านวัดก่อน เวลาเสาร์ที่โรงเรียนหยุดก็ จะมาวิ่งเล่นอยู่ใต้ถุน ใต้ถุนวัด พอวัดมีงานบุญงานอะไรกฐิน ก็จะมาช่วยเขาล้างจาน ช่วยแม่ครัวล้างจานเก็บชาม กวาดใต้ถุนศาลาอะไรประมาณนั้น เขาก็เล่นกระโดดหนังยางกับเพื่อนกับเพื่อน สองคน หนังยางก็ ให้หนังยางมัดแกงอ่ะ ร้อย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 ยาว แล้วก็ไปผูกกับเสาเสาวัดอ่ะ เสาศาลาวัดมุมนี้ต้นหนึ่งมุมนี้ต้นหนึ่ง สองคนกับกับเพื่อนก็ ผลัดกันกระโดด พอ พอกระโดดไปแล้ว ขั้นที่หนึ่งก็ต่ำๆละพื้นหน่อย ขั้นสองก็ขยับก็ไปเลื่อน เลื่อนหนังยางขึ้นขึ้นตามเสาอ่ะ อืม เพราะเล่นกันอยู่สองคนไม่มีใครจับให้ ไม่สบาย ไอแก๊ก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 วิ่งไปหา เจ้าของเจ้าอาวาสอะ หลวงตา จะเรียกเขาหลวงพ่อหลวงพ่อ รู้สึกไม่สบาย ขอวิตามินซี แกก็ให้มา เด็กๆนะ กินวิตามินซีก็เออเหมือนดีขึ้น อืม ตอนเล็กๆก็นับถือศาสนาพุทธแหละ พ่อแม่ก็พุทธนะเข้าวัดเข้าวา พอ พอโตมามีครอบครัว ก่อนจะมีครอบครัวยังไม่มี ก็เลยเอ้ยมีแล้วเห็นมีครอบครัวไม่รู้จำไม่ได้ อืม มีครอบครัวคนไทย ตอนอายุยี่สิบสอง ชีวิตครอบครัวไม่ดีขึ้น ทะเลาะกันมีแต่ปัญหานู่นนี่นั่น บุญทานก็ทำ เป็นความเชื่อของแม่นานนะ ไม่เกี่ยวกับคนอื่น บุญทานก็ทำ แต่ทำไมชีวิตไม่ดีขึ้น ไม่มีเงินอดอยากต้องแบบดิ้นรน วุ่นวายหัวใจ มีแต่เรื่องเครียด วันหนึ่งไปเจอป้าคนหนึ่ง เขาชวนไปเข้าโบสถ์ วันอาทิตย์ ที่โบสถ์โอ้ยมีอาหารการกินให้เนาะ มีผู้คน นั่งคุย แกบอกมีเรื่องอะไรในใจให้อธิษฐาน ขอพระเจ้า เวลาขอร้องไห้ น้ำตาฟูมฟาย สะอึกสะอื้น พอขออธิษฐาน อืม พระเจ้าให้ ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าประทานพรสิ่งที่เราขอให้เรา มีงานทำ มีเงินได้ใช้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า มีหนทางให้ไปทำมาหากิน อืม พระเจ้านำทาง ก็ได้รับเชื่อพระเจ้าว่า ครึ่งหนึ่งของชีวิตที่เหลืออยู่ จะดำเนินตามทางของพระเจ้าก็คือพระเจ้า รักพระเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจ เพราะครึ่งหนึ่งชีวิตเป็นพุทธไปแล้ว อีกครึ่งสุดท้ายขอเป็นคริสต์ นั่นแหละ ที่มาที่ไป ของศาสนาพุทธ แต่พุทธก็ไม่ใช่ว่าไม่ดี ศาสนาพุทธก็สอนให้คนเป็นคนดี ถือศีลถือธรรมอะไรนั่นแหละ ไม่ใช่ว่าไม่ดีดีหมด ทุกศาสนาดีหมด มันอยู่แต่ละบุคคลที่ว่า เราพระมันก็จริงอะนะ เหมือนกับว่าพรหมลิขิตขีดให้เดินนั่นแหละ แต่เป็นคริสต์น่ะ มีอะไรที่แบบว่า มหัศจรรย์เกิดขึ้นกับชีวิตตลอด จริงๆนะ เจอกับตัวเอง ขอสามีฝรั่งก็ได้ มีเรื่องอะไรที่แบบว่าจะไม่ดีไม่ดีก็เหมือนกับว่า มีลางให้บอกให้รู้ล่วงหน้า อืม อย่างพระเจ้าทรง ทรงนำจริงๆ พระเจ้าทรงรับฟังคำอธิษฐานจริงๆ ต้องขอบคุณพระเจ้า อืม อร่อยมากค่ะ อืม อร่อยไปหมดแล้ว โอเคนะคะ เดี๋ยวจะคลิปจะยาว ยังไงก็ รักทุกคนคิดถึงนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ